จากพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ในแผ่นดินรัชกาลที่สองระบุว่าในปีพุทธศักราช 2353 พระเจ้ากรุงเวียดนามยาลองแต่งให้ราชทูตญวนเข้ามายังราชธานีสยามเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พร้อมถวายพระราชสารทรงยินดีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ได้เสด็จผ่านพิภพ และราชสารอีกฉบับจับใจความได้ว่า ตั้งข้อกล่าวหาเจ้าเมืองพไทยมาศขาดคุณสมบัติในการครองเมืองและยื่นเรื่องขอรับพระราชทานเมืองพไทยมาศ ประกาศให้กลับไปเป็นเมืองขึ้นของญวนดังเดิม ส่วนฝ่ายข้างกรุงเทพเมื่อได้ทราบความตามราชสารญวน และประมวลเหตุการณ์ณเวลานั้น ซึ่งกำลังระแวงว่าจะมีศึกพม่ามาจากทางเหนือ เมื่อการเป็นเช่นนี้จึงเห็นไม่เป็นประโยชน์ที่จะเป็นอริกับญวนขึ้นทางใต้อีกฝ่ายหนึ่ง จึงได้ส่งพระราชสารตอบกลับรับข้อเสนอยอมยกเมืองพไทยมาศ พระราชทานแก่พระเจ้ากรุงเวียดนามตามประสงค์ จากเหตุการณ์บานปลายในครานี้หล้นเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองทรงเล็งเห็นว่า จะวางใจในการศึกสงครามตามหัวเมืองชายทะเลไม่ได้ ลุในปีพุทธศักราช 2357 ทรงโปรดให้สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เป็นแม่กองเสด็จลงไปทำเมืองขึ้นที่ปากลัด โดยตัดเอาท้องที่แขวงกรุงเทพมหานครบ้าง และแขวงเมืองสมุทรปราการบ้าง รวมกันสร้างเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลแห่งใหม่ บัญชาให้สร้างป้อมขนาดใหญ่ขึ้นในฝั่งตะวันออก3ป้อม ให้ชื่อป้อมปู่เจ้าสมิงพราย ป้อมปีศาจสิงห์ ป้อมราหูจร รวมทั้งป้อมเก่าชื่อ ป้อมวิทยาคต ซึ่งสร้าง